สวัสดีค่ะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ซูซี่สุภาภรณ์ เทพผดุง มิสแกรนด์ตาก 2026 ค่ะ
ว่าออกงานหลายงานเลยเป็นไงเห็นกั่บคำถามต่างๆ
ใช
ที่แต่ละเวทีแบบเชี่ยวชาญและสนุก
ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการฝึกฝนไปในตัวค่ะ เวลาเจอคำถามเพราะว่าหนูจะเป็นคนเหมือนตอบคำถามจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ
แล้วไงเรียกว่าเตรียมตัวพร้อมเนี่ย
ก็เตรียมตัวหนูก็เหมือนฝึกฝนเรื่องการเดินเพิ่มขึ้น แล้วก็การพูดบุคลิกภาพเพิ่มขึ้นค่ะ
เมื่อวานไงเมื่อวานเขาเดินกันฉ่ำๆแล้ว
เมื่อวานคือโหที่ขอนแก่นเดินกันสับมากฉ่ำหนูชอบแบบมีคนนึงที่เป็นชุดว่ายน้ำที่เขาตีลังกาอะไรเงี้ยโอ้โหเห็นแล้วแบบโอ้ว้าว ชอบเลยอยากทำแบบเขาค่ะแต่ทำไม่ได้
ที่เราก็คือเขาได้
ค่ะโอ๊ย energy หนูสู้ได้แน่นอนค่ะ
ใช่
แต่ที่ทุกเวทีเขาแบบประมาณแบบไหนโชว์ performance เยอะจะโชว์อะไรเราคิดไว้ด้วยนะ
ค่ะ หนู ได้เลยค่ะ หนูก็อาจจะโชว์ performance เรื่องการเดินค่ะ แล้วก็อาจจะมีจริตจักร้านของแกรนเพิ่มเข้าไปด้วย
ให้ energy ของเรา
ใช่ค่ะ energy ของหนูเองค่ะ
แล้วเป็นไงเราตอนนี้แบบเราขาดต้องเสริมอะไรบางอย่างไหม
หนูคิดว่าอาจจะต้องมีคิดว่าอาจจะอยากลดน้ำหนักเพิ่ม อาจจะมีแบบเหมือนไป จิ้มหน้านิดนึงอะไรอย่างนี้เพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนมีแก้มเวลาถ่ายรูปออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันไม่ดีหรอก
ใช่ค่ะ
ให้ลงตัวกว่านี้
ใช่หนูอยากให้มันสวยขึ้นมากกว่านี้นิดนึง ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจเพื่อนๆวันนี้หน่อยแล้วก็มา
อะไรนะคะ
ให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยวันนี้เขา
อ๋อของนครพนมปังนะคะ ก็อยากจะฝากถึงผู้เข้าประกวดนะคะ ทุกคนก็ทำให้เต็มที่เลยนะคะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย อยากใส่อะไรก็ใส่มาให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราได้โชว์แค่เพียงหนึ่งครั้งนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
สุดท้ายฝากก็มาขอกำลังใจกับเรา
ค่ะ ก็ฝากด้อมซูซี่ซูซ่าไว้ด้วยนะคะด้อมของน้องซูซี่ก็คนก็ประมาณ100 คนเนาะก็ยังต้อนรับคนได้อีกประมาณ 4,900 คนนะคะพี่ๆหนูยินดีต้อนรับทุกๆท่านแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ เข้าสู่ด้อมซูซี่ซูซ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ